เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเพชรตัดเพชรซีซั่นสามแท็กทีม พี่สุอึ้งของท่าผมเลยใช่ไหมฮะ
ถ้ากระทืบเท้านี่นะ
ครับผมดีที่ผมมีเอ็นสกายไม่งั้นแย่เลย
อ่า
โอ้หาซื้อได้ไหนฮะเนี่ยเอ็นสกายเนี่ย
นี่ไงเนี่ยเบอร์ขึ้นเนี่ย ซื่อนะซื่อหรือโง่ เทคนิคการถ่ายทำเขามีอยู่แล้วนะพัน
อ๋อขึ้นที่หน้าจอ
ครับผม
ครับผมนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวของเวทีของเรานะครับผู้แข่งขันของเราจะนำเสียงเพลงมาแข่งขันกันเพื่อชิงความเป็นยอดเพชรนะครับผมและตอนนี้ผู้ตัดสินก็พร้อมแล้วครับคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ แล้วเพลงที่จะ battle กันครับลูกทุ่งเสียงทอง
อื
อ๋อนั่นคือเพลงที่ใช้
ม
battle กันนะครับผม
ครับผม
ผมจะให้เขาส่งเสียงมาสักหน่อยแล้วกันส่งเสียง มาสักหน่อย อ่ะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะหนึ่งสองสาม อ่าพอครับแค่นี้ฮะ
ขอโทษเขาอ้วกเหรอครับ
<laughs> รู้เลยนะเนี่ยแม่รู้เลย
รู้เลยนะฮะ
แค่เสียงเออเนี่ยรู้เลย
ขออีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะพี่
อ้าวสวัสดีค่ะ
ผมยังรู้เลยเนี่ยผม
รู้เลยนะฮะ
ผมมารู้เสียงหลังเนี่ย
เสียงแรกไอ้ตอนโอไม่รู้
อ่า
อ่ะฟังเสียงของทางฝั่งเพชรสีแดงเขาคนนี้ครับ
โอ้โห
ทีมคุณนี่พอๆกับหัวหน้านะ
ไอเด็กของนายมันเจ๋งจริงๆว่ะ
เออ เนี่ย
กุศลาครับ
แดงเนี่ย
สีแดงคิดว่าเป็น
ถ้าเอ่ยชื่อต้องเอ่ยให้เต็มนะ
คิดว่าเป็น
มันถึงจะถูก
ก้องธรณี บริษัท ยุ้งข้าวเรคคอร์ด มหาชนจำกัด
อืมนะครับผมอ่ะสีน้ำเงินครับเพชรสีน้ำเงินคิดว่าเป็นใครครับอโนตนะฮะ
ผมว่าไรอัน
ไรอันนะฮะ
เต้ย
เต้ยเอาละครับอโนตไรอันพิสุเต้ยกุศลาครับ
ค่ะ
ครูก็อยากจะตอบว่าเต้ยนะ แต่ว่าเต้ยแข่งไปแล้ว
โอ้นี่วิเคราะห์โอ้นี่วิเคราะห์แบบ
ไม่น่า ไม่น่าจะยังไม่น่าจะใช้สิทธิ์ แก้เกม น่าจะเป็นไรอันครับ
ไรอันนะครับผม อ่า ในโจทย์แรกครับ battle ครับมาฟังเพลงนี้จากคู่นี้ของเราซึ่งโค้ชทั้งสองเลือกมาแล้วมาดูกันว่าคณะกรรมการจะตอบถูกหรือไม่ในบทเพลงลูกทุ่งเสียงทอง
ครับ
โออินโดเล โยเล โยเลอินโยโล ดิโอดิโอดิดิโอดิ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 โอดินโยเล ดิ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 อินโด ดิอินโด ดิ ทุ่งสีทองมองสวยวิไล แผ่นดินทองเป็นของไทยทำได้เป็นของเรา เสร็จจากงานกันทั้งพอ ลูกทุ่งเสียงทองมีซึมเศร้า ร้องเพลงกันเถอะเราเหมือนดัง นกเขาคันคู จือกู จือกู
โฮลินโยเล โยเล โยเลอินโยโล ดิโยโรดิดิโยโรดิดิดิโออินโยเล อินโยโลโลโลดิอินโยโลโลโลดิ ทุ่งสีทองมองสวยวิไล แผ่นดินทองเป็นของไทยทำได้เป็นของเรา เสร็จจากงานการทั้งพ้องลูกทุ่งเสียงทองไม่ซึมเศร้า ร้องเพลงกันเถอะเราเหมือนดัง อนกเขาคันครู จู ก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 รู
เทพเทพ โอ้ย
โอ้โห เสียงปรบมือหน่อยคร
ครับ
ขอบคุณครัับ
บ น้องไลอ้อนและน้องก้องธรณีครับผ
ขอบคุณครับ
ม ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยเอ้ย
เอ อ
กลับมากันกัน
เป็นยังไงกันบ้างลูกๆครับอ่ะน้องก้องธรณีก่อน กับบทเพลงนี้ครับ Battle
โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยครับ
โอ้โห
ครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ร้องเพลงแบบแนวคาวบอยคันทรีอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมนะ โอ้นะ
พูดคำว่าคันทรีได้ดีด้วย
แล้วคุณคุณเต้นน่ารักมากเลยนะ
Country country
ครับผม
นะถ้าแดนเซอร์มองเนี่ยเขาหลงเลยนะคุณเต้นยังไงนะเอาเพลงเพลงมาเพลงมาอ่ะอ่ะเอา
จริงเปล่า ประมาณเนี้ย
โอเคคุณพูดว่าไงนะ มันคือเสียงเวลาพวกคาวบอยเขาพูดใช่ไหม
ใช่ครับผมเหมือนประมาณอารมณ์อินเดียนแดงครับ
เออ
อ๋อ
แต่ผมเชื่อว่ามีคนทำได้
อินเดียนคนอินเดียน
พ
ใคีรฮะ
่จอย พี่จอยได้อยู่แล้ว
พี่จอยเนี่ยนะ
ร้อง ดนตรีขึ้นมานิดนึงคือไปแล้ว
ได้เลยเหรอ
เลเลโหเนี่ยเห็นว่า
อ้าว
คือขอเลยครับผม
โอ้
ได้แข่งหมดเนาะลูกพี่จอยนี่เนาะ
เออ ไอ้กีตาร์แล้ว โอ้โห
แพรวพราวชอบชอบ
เออ แหม่แล้วไลไลอันไลอันก็จะเปล่งเสียงกันไหม
โอ้ยเพลงนี้ยากมากครับด้วยความที่แบบว่าเป็นเป็นคนละทางกับที่ชอบร้องประจำอยู่แล้วเพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยร้องแบบ
โอ้
โหโหอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็ก็ค่อนข้างท้าทาย
ครับผมนะแล้วตอนที่จับคล้องคลอกันเต้นนะโอ้โหน่ารักมากเลยนะเต้นกันสวยเลยนะช่วย
ไลอันไลอันตอนคล้องคอกับกล้องผมมองเหมือน
ฮะ
เหมือนไลอันจูงลูกวัวมากินหญ้าไงก็ไม่รู้
ไม่ใช่
ผมมองงั้นนะผมมองอย่างนั้นนะ
นักร้อง โอ้เพลงนี้ก็ต้องทั้งร้องทั้งเต้นเลยนะโค้ชเบิ้ลครับ
Amazing มากจำจำได้ยังไงอะเลยเลยยูจีโอดูโอโดอะไรเงี้ยคือแบบให้ผมซ้อมสักเดือนหนึ่งผมก็ไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่า
อืม
เมื่อกี้มันมัน มันเป็นความสุขที่ธรรมชาติทั้งสองคน แต่มันแอบแฝงด้วยความยาก คือคือคือทำให้เราเชื่อด้วยแบบ
อืม
เฮ้ยเหมือนเขาอยู่ใน อินเดียนแดงอยู่ในแบบ ในแบบหมู่บ้านคาวบอย แล้วก็กำลังสนุกกับการเอาเอาม้าออกไปจูงเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เก่งทั้งคู่ครับ ชื่นชมจริงๆครับ เก่งมากๆ
ครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงจากคณะกรรมการนะครับ ชื่นใจไหมครับอโนตสำหรับ
โอ้ชอบมาก
โชว์แรกวันนี้
ชอบมากผมมีความสุขมากๆเลยครับที่มีมีรายการแบบนี้ทำให้
ครับ
วิสัยทัศน์ผม vision มันออกไปแล้วมันมัน
อืม
มันมันมองความว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งมันกว้างไกลขึ้น คือนักร้องในเมืองไทยเนี่ยเวลาโห่เนี่ยมาถ้าโห่แบบชินกรไกรราชก็โห่อีกแนวหนึ่งมาโห่แบบทศพลหิมพานต์ก็โห่อีกอย่างคราวนี้โห่อย่างของอาจารย์เพชรพนมรุ้งที่สองคนได้แสดงไปเนี่ยมันเป็นโห่แบบคล้ายๆพวกเขาเรียกลูกทุ่งตะวันตกลูกทุ่งฝรั่งอะไรเป็นต้นการร้องวันนี้ทั้งไรอันทั้ง ก้องธรณียุ้งข้าวเรคคอร์ดจำกัดมหาชนเนี่ยนะ โหชื่ออึดอัดยังยาวเหลือเกิน มันเท่ด้วยวิธีโห่ทั้งก้องและไรอัน ยากเลยครับ ผมพูดเงี้ย คู่เนี้ยตัดสินยากในเรื่องคะแนนชอบทั้งสองคนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่สุครับ
โอ้โห เพลงนี้นี่นะ พอเปิดหัวมากล้องมานี่แม่ตกใจเลยนะลูก มั่นใจมาก เป็นครั้งแรกที่เห็นก้องร้องเพลง ด้วยความมั่นใจและดูดูการร้องการแสดงของก้อง ดูมั่นใจและมีความสุขกับมันมาก ส่วนไรอันพอเปล่งเสียงมา อื้อหือ มันก็เนาะ ความไพเราะของเสียงนี่มันสนอหูมาก อีกคนหนึ่งโหแบบ แข็งแรง น่ารัก อีกคนหนึ่งโหแบบหวาน กลายเป็นว่าความแตกต่างของเสียงพอมาผสมผสานกันแล้ว มันกลายเป็นดีทั้งคู่เลยลูก คู่นี้นี่โอ้โห สูสีมากเลยนะ ชอบทั้งสองคนเลยลูกดีมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมคุณสลาครับ
เพลงลูกทุ่งคันทรีหรือว่าลูกทุ่งแบบอาจารย์เพชรพนมรุ้งนี่ มันยาก คือมันยากจนอยากฟังเฉยๆ <laughs> ไม่อยากร้องประมาณนี้นะ แต่วันนี้ ทำได้ดีทั้งคู่นะ โดยเฉพาะก้องครูไม่เคยเห็นก้องในโหมดนี้เลยลูก ทั้งโหได้ดีร้องเล่นเต้นได้ดี นอกจากความเก่งที่ชื่นชมแล้วคือเราเห็นความสุขในการร้อง นี่ไงลูกความเป็นศิลปินมันอยู่ตรงนี้ ในส่วนของไรอันนี่จริงๆในการออกสตาร์ทด้วยการโหและการเต้นนี่เหมือนไรอันอาจจะเป็นรองก้องเล็กๆนะ แต่พอเนื้อเสียงได้ทำงานเท่านั้นแหละ ไรอันก็คือไรอันนะ
ชอบทั้งคู่นะลูก ทั้งสองสีเสมอกันค่ะ
เสมอนะครับผมอ้าวได้ไปคนละหนึ่งเสียงก่อนนะครับจากแม่สุนะครับผม
ต้องยอมรับว่าความทะมัดทะแมงความแข็งแรงเป็นก้อง แต่ไรอันก็ได้ความไพเราะมาสยบ ครูให้เสมอกันครับ
เสมอกันแล้วนะครับ โอ้โห เอาละครับตอนนี้ถือว่ายังเสมอกันอยู่สองต่อสองเสียง คะแนนสุดท้ายตัดสินครับ ถ้าอาโนตให้ใครแบบเด็ดขาดเลยนะสีนั้นก็จะได้แต้มโค้ชมีอะไรจะบอกอาโนตก่อนไหมฮะจะตัดสินแล้ว
กลับเรียนคุณพ่อโน้ตเชิญยิ้มนะฮะ
โอ้ทำหนังสือมาดีกว่าครับผม
ผมเชื่อในตัวเขาว่าเขาคมที่สุดแล้วในวันนี้
ครับ
ไอ้ลูกคนนี้
แหมถึงเวลาชมก็ชมชมไม่ลืมหูลืมตา โค้ชก้องล่ะครับ
เด็กๆทั้งสองคนสำหรับผมนะครับถึงผมเป็นโค้ชสีน้ำเงินผมให้เสมอเหมือนกัน
นี่สรุปว่าคะแนนเป็นไงได้ได้คนละสองคะแนนเท่ากันใช่ไหม
ครับ
ครับสองต่อสองเสียงครับ
ผมไม่เหมือนชาวบ้านกันซะด้วย
เฮ้ยเอาแล้วแสดงว่ามีผลแพ้ชนะนะครับเพราะฉะนั้นอาโนตเลือกใครครับ
เอา
เสียงตัดสินครับใครดีก้องธรณี หรือไรอัน
ยอมครับผมยอมอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดผมก็ตัดสินตามความรู้สึกของผมนะฮะ เสมอครับ ผมยอมเลย รักพี่เสียดายน้องอ่ะมัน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 ไม่ได้จริงๆ
นะครับผม อ่ะ
ครับ
ในโจทย์แรกวันนี้ battle ครับได้ไปคนละหนึ่งแต้มครับ